สวัสดีครับเมื่อเช้ามีข่าวนะครับผู้ชายคนหนึ่งไปนอนโรงแรมหรูนะครับและกำลังยืนแก้ผ้าอาบน้ำอยู่ นะครับก็ปรากฏว่าก็เหลือบไปเห็นมีคนแอบถ่ายตัวเองกำลังโป๊กำลังแก้ผ้าอยู่นะครับทั้งพนักงานโรงแรมและคนที่อยู่ใกล้เคียงบริเวณโรงแรม การกระทำดังกล่าวนะครับถือว่าเป็นการกระทำอนาจารแก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปีขึ้นไปโดยขู่เข็นโดยใช้กำลังประทุษร้าย นะทำให้บุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ นะครับมีโทษจำคุกไม่เกินสิบปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับซึ่งที่ผ่านมาในศาลฎีกาก็เคยตัดสินมาแล้วนะครับคำพิพากษาฎีกาที่ หนึ่งสองเก้าแปดสามทับห้าแปด ฎีกาที่ หนึ่งสองเก้าแปดสามทับห้าแปด นะครับพฤติกรรมดังกล่าวเป็นการเขาเรียกพฤติกรรมที่ไม่สมควรทางเพศและการใช้กล้องคือการใช้กำลังประทุษร้ายทางด้านจิตใจทำให้อับอายนะครับนะคดีแบบนี้ติดคุกติดตารางนะครับก็ฝากไว้นะครับและยังมีความผิดละหุโทษตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ด นะทำให้คนอื่นอับอาย ในที่สาธารณสถานอีกนะครับตามมาตราสามร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับโรงแรมก็ต้องรับผิดชอบนะครับ นะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้นะถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อนะไม่ดูแลรักษาความปลอดภัยก็ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนด้วยส่วนหนึ่งนะครับถ้าใครเห็นโรงแรมมีลักษณะแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงในการเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ สวัสดีครับ